อ่าครับสวัสดีครับพี่กุ้ง โอ้โหไหว้สวยอีกอะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็เรามาทักทายกันอีกแล้วในช่วงวันธรรมดาของที่นี่นะคะ
ครับ
ตลาดสนามหลวงสองส่วนขยาย ใกล้ทางออก
ครับ
ร้านก็จะตั้งพิกัดอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็มาทักทายในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด
ครับ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะฮะ
ก็ใกล้วันหวยออกแล้วคือวันพรุ่งนี้
อืมก็ขอให้ทุกคนถูกหวยเนาะ
ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ
อ่าคำถามยอดฮิตมาอีกแล้ว เอ็ม ซี ครับพี่กุ้งครับช่วยแนะนำหน่อยอยากซื้อเครื่องเสียงสักชุดหนึ่งต้องคิดถึงเรื่องอะไรนัก
เอาเอา เอาเป็นคำถามของทิปแล้วกัน เผื่อทิปจะซื้อเครื่องเสียงเรายกตัวอย่างอย่างนี้
อ่าได้ครับ ครับ ครับผม
เอาคนใกล้ตัวก่อน
ครับ
ก็เดี๋ยวก่อน ขอขอบคุณพื้นที่สื่อช่องลองเที่ยวดูนะคะ ขอบคุณพื้นที่สื่อน้องทิปที่ ให้โอกาสกับ MC.คอนโซล&ซาวด์ ได้นำเสนอผลงานตู้ลำโพง Power ปรีคอร์ส ที่มีอยู่ทั้งหมดของที่ร้าน แล้วก็นำเสนอให้กับลูกค้าได้ ซื้อไปแล้ว ใช้งานได้อย่างคุ้มค่า นะคะ เครื่องเสียงที่ควรจะเลือกเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ย เราดูที่การใช้งานของเราเป็นหลัก เราซื้อแล้วไม่ใช่รีบๆซื้อ อย่างมีเคสตัวอย่างลูกค้าเมื่อวานก็คือรีบๆซื้อ มาถึงแล้วร้านใกล้จะปิดแล้วก็ไปซื้อมา ซื้อมาแล้วก็ผิดหวัง พอผิดหวังเสร็จปุ๊บก็ต้องการที่จะหาใหม่ ซึ่งเมื่อซื้อไปแล้วมันก็ไม่จบ ไม่จบก็ต้องมาหาที่ใหม่อีก เราก็ช่วยดามอกให้กับลูกค้า ในที่นี้ก็คือลูกค้าใช้งาน เอ่อ สังสรรค์ บ้านอยู่ต่างจังหวัด อ่า ก็เขาบอกว่า ซื้อเพิ่มอีกนิดนึง จ่ายเพิ่มอีกหน่อยนึง แล้วได้เครื่องเสียงที่ดี แถมรับประกันตลอดอายุการใช้งานก็ไม่มีที่ไหนที่นี่ก็ดีกว่าอยู่แล้ว ก็เราก็อยากจะบอกว่าอันดับแรกคือการใช้งานของเราเป็นหลัก อย่า อย่าเอาราคาเป็นที่ตั้ง เมื่อไหร่ที่คุณเอาราคาเป็นที่ตั้งปุ๊บ คุณก็จะไม่จบ แล้วคุณก็จะได้เล่น เล่นได้ไม่มีความสุข เล่นได้ไม่นาน เปิดได้ไม่นาน เพราะว่า power มันมีความร้อน อ่า เราเน้นย้ำเสมอว่าการเปิดใช้งานเครื่องเสียงกลางแจ้ง มันจะต้องเปิดได้ยาวนาน แล้ว การคัดสรรวัสดุอุปกรณ์ในตัว power ตัว ปรีคอร์ส ที่ส่งผ่านมาเป็นต้น ต้นเสียงเนี่ย สำคัญ ก็เราก็ได้บอกไปแล้วว่า Mix อี คิว เรามีขาย แต่ว่าทำไมเราถึงไม่ ไม่ไปเน้นขายตรงนั้น ทำไมเราถึงมาเน้นขายแค่ ปรีคอร์ส แค่แบบเดียว ซึ่งที่อื่นเขาก็ขายกันตั้งหลากหลาย แต่อันไหนดี ถ้าถามเขา เขาก็บอกว่าดีหมด แต่ของเราบอก ปรีคอร์ส ดี อ่ ปรับง่ายเล่นง่ายสำหรับมือใหม่เล่นไม่เป็น อันนี้สำคัญ อันดับสองก็คือเสียงดีต้องปรับง่ายเล่นง่ายด้วย volume ไม่ต้องเยอะ บลูทูธไม่ต้องมีแฟลชไดรฟ์ไม่ต้องเสียบ เราต่อตรงอย่างเดียว ดังเพราะแล้วเออ แล้วเราก็มีเทคนิคนิดๆหน่อยๆ ก็ถ้าลูกค้ามาเราก็จะอธิบายแล้วให้ลูกค้าเข้าใจว่าเหตุผลอะไรทำไม ปรีครอสมันถึงไม่มีบลูทูธไม่มีแฟลชไดรฟ์ เอกลักษณ์ของ เอ็ม ซี ก็คือ การปรับง่ายเล่นง่ายสำหรับมือใหม่หัดเล่นนะคะ แล้วก็อย่าเลือกราคาเป็นที่ตั้ง เมื่อไหร่ที่คุณเลือกราคาเป็นที่ตั้งคุณก็ไม่จบ อืม ก็เอาที่สบายใจ ถ้าพอใจในราคาก็ซื้อ เพราะว่าถ้าคุณซื้อแล้วแสดงว่าคุณต้องมีเงินเหลือกินเหลือใช้
อืม
นะคะ ก็วันนี้ชุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต่อยอดมาจาก
อ๋อชุดที่แล้วอ๋อซึ่งมีคนถามมาเนาะ
ชุดครั้งที่แล้วอ่า มันเป็นหมื่นแปดใช่
ว่าเออถ้าเป็นสเตอริโอ
มันเป็นระบบ โมโน
เออ
ตอนนี้ว่าเราไม่เคยนำเสนอเลยให้มันเป็นระบบสเตอริโอมันเป็นยังไง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น power มันเป็นสองแท่น สองแท่นเนี้ย มันก็จะประกอบไปด้วยเหมือนเดิมนะคะ ปรีคอร์ส ปรับง่ายเล่นได้ ปรับง่ายเล่นง่ายเสียงดี แล้วก็ power ตัวขับกลางแหลม
อืม
หกร้อย วัตต์แบรนด์ MC.คอนโซล&ซาวด์ ตัวที่สอง ก็ หกร้อย วัตต์ขับซับเบส power ประกอบวัตต์เต็ม ไม่มีร้อนไม่มีฮัม เปิดได้นานๆ ยาวนาน เทศกาลสงกรานต์ก็ใกล้จะมาถึงแล้ว ก็ คนไทยยังไงก็โชคดี ก็เล่นเครื่องเสียงเนี่ย เอ่อ ดังเพราะเนี่ยหายาก นะคะ บอกไว้เลยว่าดังเพราะหายาก ไม่ไม่ใช่ว่าจะทำให้มันออกมาแล้วดังอย่างเดียวดึงราคาให้ลูกค้าดันราคาให้ลูกค้ามากระจัดกระจายเลย
อืม
เราไม่ได้ทำ ตอนนี้เนี่ย power ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยสองแท่นเนี่ย สามารถต่อยอดได้ทำไมถึงต่อยอดได้ เมื่อลูกค้าไม่พอใจในตู้สองใบ อัพขึ้นมาเป็นตู้ตู้โครงหล่อใส่ดอกโครงหล่อได้มาเพิ่มวัตต์เอา
อืม
คือไปร้านอื่นเขาคงไม่ให้ turn อ่ะนะ อืม มัน turn ยากอ่ะ เพราะว่าเขาอาจจะด้วยซื้อมาขายไปนะคะ ก็หลาย ๆ อย่างก็ เขาก็ไม่ได้ประกอบเอง ซึ่งไม่เหมือนกับเราแตกต่างกัน เราประกอบเองเราก็สามารถ turn ได้
อืม
อ่า ก็มาตีเป็นมือสอง ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะมาเนี่ยจะถามเลยของ เอ็ม ซี เนี่ยมีมือสองไหมมือสองไหม โอ้ ถ้ามีนี่ก็คงจะไปกันหมดแล้ว เพราะว่ามันคงไม่เหลือให้พี่แล้วล่ะ เออ คือ ลูกค้าจะถามเสมอ มันก็หายาก แต่ว่าเราก็จะบอกในที่นี้เลยว่าที่เนี่ย ต่อยอดได้อ่า
อืม
จะอัพเป็นสี่คูณสี่หรือเป็นสิบแปดนิ้ว power เอากลับมา turn ได้นะคะแต่ตู้ไม่สามารถ
อืม
turn ได้
อ่า แล้วตู้ตัวนี้
ตู้ตัวเนี้ย sub bass ไม้ particle สิบห้า
อืม
นิ้วใช้อบอ้อม
อืม
ห้าร้อย วัตต์ แล้วก็กลางแหลมใช้ สิบสอง นิ้ว ไม้อัด อันนี้ไม้อัดเมื่อกี้
อืม
sub bass ไม้ particle
อืม
อันนี้ไม้อัดโดนน้ำได้นะคะ ก็เป็นนาโนวานะคะ ดอกนาโนวาธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็สายสัญญาณสายคุณภาพทั้งหมดครบพร้อมฟังนะคะ ก็จุดยืนที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ทุกคนย่อมมีจุดยืนของตัวเอง ถ้าจุดยืนนั้นไม่มีแล้ว เราก็คงจะเรียกว่าชีวิตนั้นมันก็คงจะไม่มีคุณค่า คือการจะทำให้ชีวิตมีคุณค่าเนี่ย เราต้องมีจุดยืนก่อน ถ้าจุดยืนเราเอ็นเอียงแล้วปุ๊บเนี่ย รับรองได้เลยว่าไม่ประสบความสำเร็จแน่นะคะ คือถ้าเรารู้เป้าหมายของชีวิตแล้วเนี่ย เราก็จะทำทุกสิ่งด้วยงานการหรือว่าเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างเนี่ย มันก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยนะคะ
หอบใจโซโซมาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันปวด ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจพระอาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเหรียญพันล้านที่
ก็ฝากทุกคนเอาไว้ว่าถ้ามีปัญหาหรือมีข้อสงสัยขอให้โทรมาหรือว่ามาทักทายกันหน้าร้าน เพราะว่าเราเปิดทุกวัน ยังไงก็ฝากทุกคนเอาไว้ว่าเครื่องเสียงที่ดีมีคุณภาพเนี่ยไม่ได้ว่าคนขายจะ นำเสนอแล้วพูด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  อย่างเดียว เพราะงั้นคือต้องฟังด้วยนะคะ ที่ร้านเนี่ยใจเย็นมากเวลาขายลูกค้าไม่ใจร้อน สามารถนั่งฟังกันไปแบบชิลๆได้ทั้งวัน เราสามารถปรับเล่นได้ น้องทิพย์ก็เคยเจอมาแล้วไปไปปรับของที่อื่นจะเขาก็จะตีมือหักเอา ก็เคยเจอมาแล้วเออที่นี่ไม่ที่นี่มาปรับเล่นได้ อยากฟังเพลงแนวไหนมาได้เสมอ ไม่ใช่ว่าเอาแรงเอาอัดได้ แล้ว เอ่อเปิดไป คนแก่ก็หนวกหู หลับไม่ได้ ถามว่าทำไมเครื่องเสียงดังไพเราะ คุณแก่กลับหลับได้ อันเนี้ย ต้องมาฟังนะคะ ขอบคุณนะคะ